กราบสวัสดีครับทุกคนคำเห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเช่นเคยนะครับนี่ครับมาต่อกัน อี พี สองอะไรมาแล้วนะครับผม Resistance ใหม่แล้วก็ตัวปรับ speed ช็อตครับนี่ครับ Resistance ใหม่ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตัวปรับ speed ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยเสียบปลั๊กเรามา test กันดูเลยนะครับผมว่าจะ blower จะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม โอเคติดตามชมต่อครับ เปิดโอเคครับผมโอ้โหลมแรงครับ อ่า ลมแรงก็ถือว่าเรามาแก้ไขได้ถูกทางครับผม โอเคใส่หน้าปัดควบคุมแอร์เข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะประกอบ เข้าที่เดิมนะครับผม โอ้ลมแรงมาก ถือว่าเราแก้ไขมาถูกทางครับผม โอเคครับแล้วก็ เนี่ยประกอบชุดหน้าปัดเสร็จเรียบร้อยใส่ลูกบิด เรียบร้อยลูกบิดต่างๆอันนี้พวกอะไรเก่า นะครับเราก็จะส่งคืนลูกค้านะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็มา test ดู อ่าพัดลมเรียบร้อยแต่ว่าความเย็นยังไม่ได้นะครับผมเราก็จะมาเช็คน้ำยาต่อนะครับ นี่ครับน้ำยาขาดเราก็เติมไปครับ น้ำยาเกรดพรีเมียมช่างต้นจัดให้เย็นเจี๊ยบเช่นเคยครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับผม